เดี๋ยววันนี้เราใช้บัตรอันนี้นะคะ ขึ้นรถ เพราะว่า เราซื้อมา รวมกับไอ้บัตรฮารุกะเมื่อวานนี้นะ ก็เอาไว้ใช้ไม่ต้องแบบว่าไปกดที่ตู้แบบทีละใบทีละใบอะไรอย่างเงี้ย สะดวกกว่านะ เย้ มาถึงแล้ว ตึกของคนไทย <laughs> โอ้ย กว่าจะมาถึงได้มาแล้วค่ะ หนังสือเดินทางฉุกเฉินนะ ไป
นี่ไง
Universal City
ไป JR
นี่ไง
1304
เดี๋ยวเอา QR code ที่เราจองล่วงหน้านะคะ มาเข้าที่ทางเข้า เอาไปติดๆ ให้มันโดน QR code นะ เย้ เข้าได้แล้ว อุ้ยดูดิ ท้องฟ้าสวยด้วย
ลงมาหนาเม็ดละ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ฝนตก โอ้ย อะไรกันนี่ พวกเรา วันนี้เรามีแผนไป Universal
เดี๋ยวรอมัน
ไปเล่นสวนสนุกแล้วฝนตก ทายซิว่าจะได้เล่นไหม แต่ก่อนไป Universal อ่ะ เราอ่ะจะต้องไป ที่สถานทูตก่อนนะคะ
ยังไม่ได้โทรไปเลย
พาน้องไปทำพาสปอร์ต เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ทำไหมนะพาสปอร์ตชั่วคราว
มันเขียนว่าไอ้เบอร์โทรนั้นเนี่ยให้ต้องเอาบัตร
ไปขึ้นรถไฟนะคะ สายสีแดง subway อีก 240 เมตร ทำไม subway เขาชี้ให้เราไปข้างล่างทางนี้อะ
ขึ้นชั้นสอง
เห็นมะ มิโดซุจิ มิโดซุจิไลน์อ่ะ เขาให้เราลงทางนี้เหรอ ลงไหม
ก็เห็นตัวเอ็มมันชี้ไปทางนู้นนะเมื่อวานน่ะ
เออเอ็มเมื่อวานมันชี้ไปทางนู้นนะ
เนี่ย subway ตัว M
อ่ะก็ลงไปเลย
เอ้ย ทางนี้แหละถูกแล้วนี่ไง
เนี่ยลงไปชั้นสอง 220 เมตร
ทางนี้ นี่ไง เขาชี้ให้ลงทางนี้ 180 เมตร เดี๋ยววันนี้เราใช้บัตรอันนี้นะคะ ขึ้นรถ เพราะว่า เราซื้อมา รวมกับไอ้บัตรฮารุกะเมื่อวานนี้นะ ก็เอาไว้ใช้ไม่ต้องแบบว่าไปกดที่ตู้แบบทีละใบทีละใบอะไรอย่างเงี้ย สะดวกกว่านะ มีอะไรเนี่ย ร้านของกิน ร้านข้าว
เออ
ดู อันนี้ขายอะไรอ่ะ ขนมสาหร่าย มีโดนัทด้วย นี่มันก็คือแบบเหมือนแหล่งช้อปปิ้งเลยนะ ดูดิ โอ้นี่ไงร้านขนม
เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาซื้อ Heattech Uniqlo Heattech แกใส่แล้วอบอุ่น
เพียบเลยอ่ะขนม Uniqlo เมื่อกี้ Uniqlo ตรงนู้นมีอยู่
ใช่เมื่อกี้ไง
นี่ Heattech เป็นไงอุ่นเหรอ
ขาแบบ อุ่นดี
เออ
อบอุ่นเลยอะ
ดี
<laughs> ยกเว้นมือเนี่ยมือหนาว
ก็ไอถุงอุ่นเอามาใช้ยัง
ยังแกเอามาใช้ยังอะ
ยัง
แกะยังไงมันใช้ยังไงอะ
แกะออกมาแล้วก็มากำได้เลย
หรอ
เออ
มันจะใช้ได้นานไหมอะเพราะว่าถ้าตอนเราไปเล่นเครื่องเล่นแล้วเราไม่มีมันจะหนาวกว่านี้ป่ะ
น้ำได้1 วันอะได้1 วันเต็ม
หรอ
โอ้ ร้านเครื่องสำอางจ้า ตรงนี้สะดวกมาก ดูสิ
อ๋อทำไมเมื่อวานเราไม่มาที่
ร้านเครื่องสำอาง
คุณจะได้มาซื้อ
เดี๋ยวเราจะมา
ฮาลงฮาดะ
นี่ ถึงแล้ว M13 แปะแล้วนะ เห็นไหมอ๋อนี่มันมีขึ้นราคาบอกด้วยนะ
นี่ไง1,500 เยน
เรามีตังอยู่ 1,500 เยนในเนี้ยมีตัง 1,500 เยน platform one เหรอ
Platform one
เราน่าจะต้องขึ้นฝั่ง platform one นี่ตลอด
โฮมาจิโฮมาจิ
นี่มาแล้วรถไฟมาแล้ว
ว่างไหม
นี่ นั่งตรงนี้เหรอ เดินไป เรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆเดินตามหาทางออก เราไปทางนี้ เปิด GPS ไป ลดไป 230ลดไป230
มันคือสีแดงว่าอะไร
เยน
ซื้อให้
เย้
เอาโทรศัพท์กูอยู่ที่ห้อง
มาถึงแล้วตึกของคนไทย โอ้ย กว่าจะมาถึง คือว่า ทางที่ดีเราอะ ปริ้นแมปที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะมาถามคนญี่ปุ่น แล้วเขาก็จะอ่านแล้วเขาก็จะบอกเรา ว่ามายังไงนะเนี่ยไอแผ่นกระดาษเนี่ยช่วยเราได้เพราะว่ามันมีภาษาญี่ปุ่น แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบบอกทางเราได้ ในที่สุดก็มาถึงแล้วจ้า
แห่งไทย
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเนาะเพราะว่าเรายังทำอะไรไม่สำเร็จใช่ไหม เราต้องไปทำให้สำเร็จก่อน
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ไปข้าม เย่ เย่ โอ้มาถึงแล้ว สถาน กงสุลใหญ่ไทย โอ้ ได้มาแล้วค่ะหนังสือเดินทางฉุกเฉินนะ ก็ สำเร็จตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยง
เที่ยงคือว่า ต้องมาแต่เช้านะคะมันจะได้แบบว่าเร็วๆนะเพราะว่าเขาปิดแต่ตอนเช้าช่วงเช้าปิด 11:30 นแล้วก็เปิดอีกทีอ่ะ บ่ายโมงครึ่ง ก็คือมาถึงอ่ะเตรียมแบบว่าเอกสารให้ครบนะมีทั้งรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายเนี่ยไปถ่ายได้ตามแบบว่าสถานีรถไฟนะแล้วก็ มีรูปถ่ายแล้วก็มี ใบแจ้งความที่สถานีตำรวจเล็กอ่ะใช้ได้นะคะ ก็เอกสาร2อย่างนี้แล้วก็มีบัตรประชาชนนะ แล้วก็มาที่นี่ มาเร็วๆด้วยนะจะได้แบบว่าเสร็จเร็วๆนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวเราไป เที่ยว Universal กันต่อนะ นี่ เราขึ้นสายสีน้ำตาลนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนสถานี เดี๋ยวรอรถไฟตอนเที่ยงครึ่งนะคะไป ลงขึ้นโอซาก้า Loop Line นะไปลงที่นิชิกุโจแล้วก็ เดี๋ยวจะไปต่อที่ Universal แล้ว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว <sighs> ในที่สุดตอนนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวแล้ว
เย
ใช่ไหมดีใจไหม
้
ตอนนี้เราขึ้นสายนี้มาแล้ว แล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาลงตรงนี้ พอลงตรงนี้เสร็จเราก็ไปต่อยาวมาที่นี่ ก็ถึงเลย ถึง Universal
รออีก2สถานีเองนะ
ใช่ อันนี้ ไป Universal City
ไป JR
นี่ไง
1304คันนี้เลย
13:04 12:49 ก็มีไม่ใช่หรอ Universal City โหคนเยอะจังแก คนเยอะมาก
ไปเล่นเครื่องเล่นกันหมดเลยปะเนี่ย
เดินไป ก็ไปเครื่องเล่นกันหมดนี่แหละ
ใช่ไหม
ดูดิโอ้โหแล้วเรารอเครื่องเล่นแบบ2 ชั่วโมงเล่นเครื่องเล่นเดียวจบ <laughs> แล้วก็กลับมา เหลือ860โอ้โห
เย็น
เราเข้าไปข้างในก่อนไหมอะ
หมด ไปข้างในข้างใน
เราเข้าไปข้างในก่อนเถอะเพราะว่าคนเยอะมาก
เข้าข้างในก่อนพี่
เฮ้ยฉันจะไปซื้อหูใส่ก่อน เดี๋ยวเอา QR code ที่เราจองล่วงหน้านะคะ มาเข้าที่ทางเข้า ไม่ต้องซื้อตั๋วตรงนี้ เอาไปติดให้มันโดน QR code นะ เย้ เข้าได้แล้ว เย้ กี่โมงเนี่ย
เที่ยง
บ่ายสอง
บ่ายสองพอดี
บ่ายสองจ้า ถึงจะมาถึง
แล้วเรา
เอ้าทำไมเราต้องถอนหายใจพร้อมกัน <laughs> อ้าวนี่ ไปเร็ว น้องสาวเข้าไปรอในช็อปแล้ว
มันหนีอย่างเดียวแหละไม่
หนาวมันหนาวมากอะลมมันแรงอะ ตกลงหนาวมือเอาถุงมือนี้เหรอโห
แล้วดูดิ
มันไม่ใหญ่ไปเลย
จะบอกว่าในนี้มีเยอะ
หรือว่าจะไปตรงอื่นอีกอาจจะมีอีกเปล่า
ได้ไหม
ทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าใส่ถุงมือเนี่ย bye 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 อย่างเดียว
ไม่มันอุ่นไหมอะ
เดี๋ยวมาเล่นจอ นั่งเรือนะคะ <laughs> นั่งเรือ ไม่รู้ว่ารอนานกี่นาทีอ่ะ ดูแบบไม่รู้ดูตรงไหน ก็รอไปเรื่อยๆ
เรือมันใหญ่
แต่เรือใหญ่เนาะ เรือลำใหญ่มากเลยอ่ะ
10 15 20 25 30
นั่งริมเปียกแน่ เปียกแน่ทำไมหรอก ฉลามกัด นั่งริมฉลามกัด
ไม่กลัว ไม่กลัวฉลาม
ทำไมอะ
เฮ้ยออกมาจากฉลามเลย <laughs> ตื่นเต้นอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวาดเสียวอะไรนะ แต่มันตื่นเต้นเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายมานะคะ มาอยู่ในช็อป เฮ้ยหมุมีนี่ด้วยอะหัวฉลาม
ผมไหม
ไปฮะ ไปโซนไหนต่อฮะ แฮร์รี่นะ เมามอยกันใหญ่เลย ไปเข้าแฮร์รี่พอตเตอร์กัน อยู่ติดกับจอเลย
ชน
โห อันนี้คนขับรถไฟใช่ไหม ยืนโบกมือใหญ่เลยอุ้ยดูดิท้องฟ้าสวยด้วย แบบมันมีแบบว่าแสงแดดสีทองทองเนาะส่องอยู่ที่ปราสาทเนาะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้าสวยเนาะ
ไม่เยอะ
สวยจัง มาเย็นๆแบบนี้สวย ปะ
ติดแล้วว่ะ
60 นาทีเองรอ
ไม่เยอะ
เฮ้ยรอ60 นาทีไวมากเลยครั้งที่แล้วรอ2 ชั่วโมงเนอะ ดูดิเราต้องเดินแบบเดินไปไกลมากแล้วก็เดินวนแล้วก็เดินวนวนวน
อันนี้เราก็เดินวนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปไกลแบบไกลใช่
ไม่มาแล้วมันจะมีตรงมันมีทรงไม้ไผ่หรืออะไรอยู่ใช่ไหม
ไม้ไผ่อะไรอ่ะ
ช่องอะไร
ใช่ เป็นเข้าไปในตึกอันนี้เป็นเรือนกระจกเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้
โรงเรือน
ใช่
ไอ้ ต้น อะไรสักอย่าง
มุดไปเลยได้ไหมเนี่ย
ว้าว โอ้ย ได้มาแฮร์รี่ก็แบบพอใจแล้วออกมาแล้วจะอ้วกเวียนหัวมากตอนนี้ก็อยู่ในช็อปนะคะมาเดินเดี๋ยวไปเดินดูของก่อนนะ ขายไม้กายสิทธิ์ นี่ อันนี้น่ารัก แก้วอย่างนี้ดูน่ารัก
ไอ้นี่แมวทำแตกแน่เป้ง
อันนี้จะแตก 2,100
500 กว่าบาท
โอ้ดา อันนี้ ที่มันคอ ตอนนี้6 โมงแล้วก็ อันนี้เครื่องเล่นมินเนี่ยนรอ50 นาทีก็
ตอนนี้
รอไป อีกนิดนึง
40แล้ว
ใกล้ใกล้จะได้เล่นแล้ว
40แล้ว
แล้วก็สมาชิกของเราอีก2 คนคือแบบไม่มาแล้ว
หมดฤทธิ์
<laughs> หมด
หมดฤทธิ์
<laughs> หมดสภาพ เดี๋ยวเราไปดูมินเนี่ยนกันแล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะวันเนี้ย เขาเรียกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเข้าประตูไปก็ไม่ได้ถ่ายแล้วถ่ายไม่ได้ เขาก็ไม่ให้ถ่าย ที่นี่คือแบบไม่ให้ถ่ายทุกเครื่องเลย ห้ามหมด ห้ามหมดทุกเครื่อง
パパを悪を演じとんねや。せやから俺は。
เป็นไงจ๊ะ <laughs> ดึงไปดึงมาดึงมาดึงไป
มันมาเล่นของเด็กอายุประมาณสัก7-8 ขวบ
<laughs> ขำมาพามาเล่นอะไรวะเนี่ย เล่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดออกมาฟ้ามืดตึ๊ดเลยอีมินเนี่ยนเนี่ย
มา5:05
โอ้ยลม เย็นนะ มือแข็งไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย